ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะหมายพาคุณผู้ชมไปจังหวัดนครปฐมนะคะไปที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานพาคุณผู้ชมไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระยูไลค่ะซึ่งวันอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะจะเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระยูไลด้วยไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะต่อดวงชะตาแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรกันที่วัดดีกว่าค่ะ นี่แหละนะอย่าลืมนะคุณผู้ชม
สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าพระอวโลกิเตศวรกวนอิมได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสัมพราน จังหวัดนครปฐม ขอเชิญญาติธรรมร่วมงานวันคล้ายวันประสูติของพระไภษัชคุรุพุทธเจ้า ขอเชิญเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงชะตาชีวิต อธิษฐานจิตเพื่อสุขภาพ ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสัมพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ